ตรงเป๊ะเลยป่ะ
ว่ารอบนี้น่าจะได้ว่ะ
น่าจะได้ใช่ไหมนี่คือตรงเป๊ะเลยนะเคลียร์มัน
เอาละเราต้องเคลียร์อีกแล้วสินะ
เฮ้ยไปแล้วคุณรัฐพอดี
เฮ้ยเอาแล้ว วู้
เอาละ
ดันเข้าไป
เอิด
ดันเข้าไป
เอ้ยได้ด้วยเอาละคุณอาร์ต
หุยอะไรอ่ะ
มีชะแลงด้วย
เอาว่ะ
อย่าบอกนะว่าเอาไว้งัด
เอ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย ที่ชาร์จ อ๋อมันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้
แล้วแบตเตอรี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณนี่
อะไร
เราสามารถ save เกมได้โดยการใช้แผ่นดิสไอแผ่นเทปอันนั้นน่ะ
ไอ เทปเมื่อกี้
เราต้องเปิดก่อนปะ
ไม่รู้ใส่ยังไงอะใส่ตรงไหน
หาปุ่มเปิดก่อนปุ่มไหนเปิดวะ
กึ๊บผมว่าสีเหลืองเว้ย
ผมคุณว่าสีเหลืองใช่ไหมขอทางหน่อย
อ่ะ ปึ๊บ
เอา
ไอ้หล่นไปแล้ว
ทำไมการ save ของพวกเรามันช่างลำบากลำบนวะคุณนี้ผมจะกดทีละปุ่มปุ่มนี้นี่ไง
เฮ้ยเปิดแล้วโอเคจำไว้นะว่าปุ่มไหน
ลองสุดท้ายลองสุดท้าย เอ้ยมาแล้ววะ
เฮ้ยใส่แล้วใส่แล้ว กึ๊บ
เอาแล้ว
แล้วก็กด save ตรงนี้หรือเปล่า
ปุ่มเหลืองคุณกดดิ
save แล้ว
พวกเราโหดจังวะ
เอาล่ะเรามาสำรวจอุปกรณ์ในห้องนี้กันหน่อยซิคุณอาร์ตอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมีบันไดลงไปข้างล่างได้ด้วยเนี่ย
ทางลงใต้ดินปะเนี่ย
เอ้ยนี่เรามีพวงมาลัยอีกแล้ววะ
มี เดี๋ยวนะมันคือเขาบอกว่าเป็น part ของอะไรประตูอะไรสักอย่างอะคุณอาร์ต
เฮ้ยมันมีเครื่องกลึงตรงนี้ด้วยมันต้องใช้ปะเนี่ย
ปุ่มอะไรวะ
คุณกดดิ
เอาอยากรู้ก็ต้องกดสิคุณอาร์ตเอ๊ะ
กด
เงียบกิ๊บ
กดดีๆกดดีๆ
กดแล้วเขาบอกว่าไม่มี power เว้ย
หรอ
อือหือเฮ้ยนี่ไฟฉายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไฟฉายปะเนี่ย
แพ็คเอ้ยไฟฉาย
นี่ไง เอาแล้วว่า
โอ้โหอนาคตที่สว่างสดใสกำลังรอเราอยู่คุณอาร์ต
จ้ะไปดิ
คุณเอาอาวุธไปด้วยเลยเฮ้ยชะแลงดีกว่าชะแลง
แฉลงไปนะมันดูหนักมันดู
มาคุณอาร์ต
มาว่ะ
ถ้าไก่มันออกมาตีพวกเราเนี่ยคุณซัดหน้ามันเลยนะ
ผมจะพยายามซัดมัน
ไขกุญแจ ด้วยชะแลง
นี่ไง
สวยเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเข้าไปเข้าไป
นี่ ดันผมว่าหน้าดัน
โอ้ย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 
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอาละ ห้าทุ่ม42เอ๊ะ
เอ๊ะ
เวลามันเปลี่ยนปะวะ
เวลามันเปลี่ยนนะ
เราไปสำรวจห้องที่ไม่มีกุญแจก่อนไหม
ไป
นี่ห้องด้านนี้เลย
ค่อยๆเดิน
โอ้โห นี่ขนาดมีไฟแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นเก๊มันเปิดว่ะเอ้าในเก๊มีกุญแจ
ก็คือถ้าสมมุติเราเนี่ยหยิบกุญแจนี้เราจะเปิดห้องนี้ได้ห้องด้านหน้าเราเนี่ย
เอ้าคุณทิ้งไฟฉายไว้ตรงนี้เลยเหรอ
เอาแล้วไฟฉายหายไปไหนน่ะ
อยู่ตรงพื้นเลยดิ
มองไม่เห็นน่ะเห็นแต่แสงไฟผมไปเอ้ยนี่ชะแลงคุณเนี่ย
แสดงผมหลุดมือตอนไหนก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราออกไปห้องสว่างๆก่อนผมจะจับไฟฉายใหม่นี่ อ่ะคุณอาร์ตคุณวางชะแลงก่อน
ได้เลยจัดให้เดี๋ยวผมจัดให้ เอาละผมได้กุญแจแล้วคุณนี้
ขึ้นอีกเฮ้ยเอาละสวยบิดเลยบิดเลยเอาละเปิดประตู
เอาละ
ไก่มันจะมาแล้วคุณอาร์ตไก่มาไก่ไอ้ไก่มานี่
อย่าแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มานี่แป๊บแป๊บผมปัดมึงไอ้ไก่ตายซะนี่ไงเฮ้ยแฉลงหายไก่มาเอาแฉลงไปไก่มาเอาแฉลงไป
นี่ไง เอา อุ้ยข้างหลัง
เอามาได้ไงวะ มานี่ไงดังปึกตายไหม
เอ
ตายไหมนี่เอ้า
อเอาหินหาย
หินหายคุณช่วยส่องไฟสิผมว่ามันจะต้องมีกุญแจซ่อนอยู่อะแถวๆเนี้ย
ผมส่องละคุณนี้จะไปตรงไหนคุณบอกผมนี่ไงกุญแจอยู่นี่
กุญแจอะไรอะ
กุญแจโลงศพ
เป็นรูปโลงศพเหรอ
เออ
โลงศพน่าเป็นห้องนี้
เฮ้ยนี่
คุณได้ยินเปล่า
มีเทป
เอาไป save ไหม
ไป save ดีกว่าเราไป save ก่อนดีกว่า
เราเนี่ยเห็นแค่กุญแจโลงศพใช่ไหม
ใช่อะดิ
อยู่ไหนนะ
อยู่นู่นน่ะตรงนั่นน่ะเห็นปะ
อา คุณมาส่องไฟให้ผมหน่อยมันมืดมากเลยมองไม่ค่อยเห็น
ผมส่องให้
คุณเดินไปส่องด้านขวามือผมดิตรงนี้ผมมองไม่เห็น
อ่ะ
อา โอเค ใส่กึ๊ก ใส่กึ๊กเรียบร้อย
เอาละ
แล้วก็เปิดประตู
เฮ้ยประตูเปิดแล้วนะประตูเปิดแล้วนะคุณนี้
เออมันมีอะไรอยู่ข้างในไหม เปิดแล้วนะ
เงียบกิ๊บ
ปึ๊บ เอาล่ะ อ้าวไฟฉายเข้าไปสิมองไม่เห็น
ใจเย็นๆดิ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปปะวะ
เร็วคุณอาร์ต มีอะไรไหม
มี อ่างอาบน้ำวันนี้
อ่างอาบน้ำเหรอผมว่าในอ่างมันน่ามีอะไรนะ
เฮ้ยมีกุญแจอะ
เฮ้ย อะไรอะตรงหน้าต่างเมื่อกี้
อะไรอะมองไม่ทันอะ
คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้มอง
ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่อยากใช้ห่างตามองไม่มอง
โอ๊ยคุณจะกลัวอะไรเนี่ยบรรยากาศมันน่ากลัวเห็นไหมคุณต้องห้ามกลัว
ไก่หรือเปล่าวะ
โอเคเจอกุญแจแล้ว ในอ่างมีอะไรไหมน่ะ
ไม่มีมั้ง
ไม่มีก็ไม่ดู
อย่าไปดูมันนะ
คุณไม่ส่องไฟผมก็มองไม่เห็น เอาละผมได้กุญแจมาแล้วไปเปิดอีกห้องนึงผมว่านะห้องนี้มันน่าจะมีอะไรรอเราอยู่เหมือนกันอะ
ทำไม
เอานะเข้าไปแล้วนะ เฮ้ยเทป อ๋อ save ในนี้ผมจะ save แล้วนะ
เอาละผมมายืนรอละ
เออ save รู้สึกถึงความปลอดภัยเอาละเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะเอากุญแจ
ผมส่องให้อยู่ตึ๊บ
ปึ๊บได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเอาวะ
เอาละคุณอาร์ต
นี่ผมส่องให้ละ
เอาละเปิดแล้ว
เอาวะ
เฮ้ยเจ้าถอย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  จ๊ะเอ๋ อุ้ยทางเดินยาวซะด้วยคุณอาร์ต
คุณจำได้ไหมที่ว่ามาห้องนี้แล้วมันมีประตูที่เราดูทางหน้าต่างอ่ะ
ผมก็ว่าใช่มันน่าจะคุ้นๆอยู่นะ
อุ้ย
ว้ายว้าย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
ซอมบี้คนนี้
ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ มีซอมบี้อยู่นอกบ้าน
คุณนี้แล้วตอนนี้
ปิดประตูก่อนเลยไหมอะไร
เราเจอกุญแจ แล้วก็มีประตูอีกอันนึงอะไรวะเนี่ย
ว่าเว้ยเราอาจจะต้องเร่งทำเวลาหรือเปล่าซอมบี้มันอาจเข้ามาเปล่า
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
โอ้ ไขก่อนแล้วกันผมไขก่อนแล้วกัน คุณช่วยฟังเสียงซอมบี้ไว้ด้วยนะ
ผมยืนดูตรงช่องนี้ฮะ
เอาผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว เฮ้ย ทางลับใต้ดิน
เอาประตูปิด
ไอ้ประตูบ้าเอ้ย
เอาไงดีวันนี้เอาไงดีวันนี้
ตอนนี้ผมว่าเราต้องมีอาวุธติดมือไว้สักหน่อยวะเป็นอาวุธปะวะเฮ้ยอาวุธว่ะ
นั่นมันจอย game มันเป็นจอย game ใช่เหรอวะ
อย่างน้อยก็ฟาดคนได้แล้ววะคุณอาร์ต
เออเอามา
เอาเลยคุณอาร์ตโอ้ยโอ้ยคุณจะผจญประตูเปิดแล้วเอาเลยคุณอาร์ตไปไม่ต้องห่วงผมกันหลังให้
อุ้ยมันเงียบกิ๊บเลยวะ
เออก็ดีกว่ามีเสียงอะไรอ่ะ
ตรงนี้น่าจะมี
เขาบอกว่าที่นี่มีฟิวเยอะ ฟิวเนี่ยที่เราจะต้องเอาไปใช้ไอ้ตรงใน ในโรงรถอ่ะ
เออ
เนี่ยฟิว
เขาบอกว่า
ถ้าเราเอาฟิวมาใส่ตรงนี้บ้านนี้มันจะสว่างขึ้นป่ะหรือว่าเราต้องถอดฟิวนี้ไปใส่วะ
ฟิว นั่นน่ะดิ
ผมว่าเราน่าต้องเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ้เล่นเกมนี้อายุสั้นว่ะคุณอา โอ้ คุณอา
คนนี้มัน
<chuckles> อะไร
ไอ้นี่ฟิวอยู่นี่
เออ เดี๋ยวลองนะผมหยิบก่อนฮึบไอ้มันหยิบไม่ได้
มันกลิ้งไง
เอาละได้มาละ
ได้ละ
ถ้าเราลองเอาฟิวใส่นี่นะ ฮึบใส่แล้วนะ เฮ้ย โอ้ไฟดูดเอาละผมใส่ฟิวเรียบร้อยแล้ว
เราจะไปบันไดกันต่อไหม
ผมว่านะถ้าเรามาขนาดนี้ เราก็ต้องไปต่อป่ะวะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราสำรวจตรงที่เราเดินผ่านก่อนไหม
ไป
เฮ้ยเทปอ่ะ
เทป
เออเทปใช่ไหม
ใช่
หาเครื่องเล่นเทปสิคุณอาร์ต
ผมว่าน่าจะเป็นทางลงที่เราต้องลงไปต่อแน่ๆเลยว่ะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เดี๋ยวหยิบเทปก่อนอ่ะผมได้เทปมาแล้ว
ไป
ไป
จะมีอะไร jump scare เราอีกไหมวันนี้
ผมว่าไม่มีแล้วล่ะเมื่อกี้ผมเกือบช็อกตาย
เดี๋ยวว่าแต่คุณผมก็เหมือนกัน
เอาเลยคุณอาร์ตเอ๊ะคุณดูนี่ดิโคมไฟตรงเนี้ย มันเรืองแสงแปลกๆป่ะวะ หรือว่าผมคิดไปเอง
มันเรืองแสงเหมือนเป็นแบบสีทองอ่ะ
เออแต่มันไม่น่ามีอะไรไม่มีสวิตช์อะไรนะไปกันต่อดีกว่า
ไอ้ตรงนี้มันเหมือนมีฟิวนะเนี่ย
เออว่ะแต่มือผมเต็มแล้วว่ะดิคุณอาร์ต
นี่ไงมีฟิวจริงด้วยว่ะ
เออหรือว่าเราต้องเอาฟิวไปที่รถแทรกเตอร์วะ
หรือว่าฟิววันนี้เราต้องไปใส่อันนั้นวะ
อุ๊ย ไม่นะเราใส่ไปแล้วคุณหยิบมาได้ไหม
ผมมันจะไปหยิบเนี่ย
เออหยิบมาก่อนสักมือหนึ่งอะมือผมเต็มแล้วตอนเนี้ยทั้งเทปทั้งอาวุธเดี๋ยวผมหลบให้
โอเคคุณหลบมาคุณหลบมาก่อนหลบมาแล้วนะเอ้ยเทปหลุดมือนะบอกก่อน
ผมออกมาแล้วผมถอยออกมาแล้ว อะหลุดไปแล้วเหรอ
อยู่ตรงพื้น
โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปหยิบ
เอื้อมไม่ถึงจังวะมันลึก
นิดนึง อึ๊บอึ๊บ ขยับเข้าไปอีกเอ้ยได้แล้วกลิ้งมาแล้วเอานิดนึง นิดเดียว
นี่ มันดื้อจังวะ นี่ อ่ะกิ้งไปข้างหน้าทำไมเรา
คุณอาร์ตหลบสิคุณอาร์ตหลบสิเดี๋ยวผมจัดการเองไอ้ฟิวตัวเนี้ย
ลองดิคุณลองดิอ่ะ จะได้ไหม ได้แล้ว
เฮ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวนะ
ว่าไง
ผมได้ยินเสียงว่ะ
เสียงอะไรคุณนี่
เสียงเหมือนซอมบี้เลยว่ะคุณอาร์ต
ตรงไหนคุณนี้
ไม่รู้ผมได้ยินมันโคโคโคข้างๆผม
เฮ้ยไม่มี
คุณส่องไฟให้ผมหน่อย มันมีแน่ๆแหละผมว่า
ไม่ข้างบนก็ข้างล่างหรอวะ
เนี่ย คุณไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
เนี่ยผมได้ยินเสียงซอมบี้เว้ย
ผมไม่ได้ยินคุณนี้
อยู่ขวามือเชื่อผมดิเอางี้
ข้างล่างเหรอ
อาวุธต้องมาแล้ว ผมว่าไม่น่าใช่ข้างล่างผมว่าน่าอยู่ด้านบน
แล้วเราต้องลงไปข้างล่างดิ
ว่า เราอาจจะต้องสู้กับมันผมว่านะเว้ยเพื่อความปลอดภัยเราลงไปข้างล่างเลยดีกว่ามันน่ามีเครื่องเล่นเทปให้เรา
ไป
save สักหน่อย
ไม่ใช่ว่าเราลงไปแล้วเจอนะเว้ย
เจออะไรก็ฟาดมันไปเลยคุณอาร์ต เรามีอาวุธเรามีมือมีเท้า
เฮ้ยมันข้างล่างมันเขียนมันเป็นสัญลักษณ์แบบไบโออุ้ย ไบโอหัวศาสตร์ว่ะ
เอาแล้วเอาแล้วแล้วทำไมผมลงไปไม่ได้วะผมติดอะไรไม่รู้ได้แล้ว
เฮ้ยมันเป็นช่วงเวลาว่ะคุณนี้ถ้าเกิดคุณไม่กดเวลามันเป็น
อะไร
23.29 อะไรหรือเปล่า
23:39เว้ย
เออ
ใช่ป่าวะ
คุณต้องลองแล้วว่ะ
ผมว่าใช่เว้ยเดี๋ยวนะ
ผมส่องบันไดอยู่
มาดูกัน คุณส่องตัวเลขให้ผมหน่อย
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยระเบิดคุณอาร์ต
เฮ้ยคุณนี่
ระเบิด
เราต้องออกจากบ้านปะวะเราต้องออกจากบ้านเราต้องออกจากบ้าน
ระเบิดที่คุณอาร์ตกดผิดปุ่ม
เราต้องออกจากบ้านเราต้องออกจากบ้านใช่ไหม
ระเบิด อ้า
โอ้คุณนี่
คุณตายไหม
ไม่เหลือ
ผมก็ตายเหมือนกัน
เฮ้ย
เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับ
ผมว่านะเว้ย เราพักไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า
ครับผม ได้เลยคุณนี่
นะ ถ้าคุณผู้ชมอยากดูต่อนะฮะ
ครับผม
อย่าลืมทำอะไรคุณอาร์ต
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
สำหรับในวันนี้พวกเราขอไปพักผ่อนก่อนที่จะอายุสั้นไปมากกว่านี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวคุณอาร์ตบ๊ายบายคุณผู้ชมสิ
บ๊ายบายคุณมองเห็นแล้วเนี่ย
นี่คุณมอง อ่ะ แป๊บนึงอันไหนบ๊ายบายดิ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
ไม่ โอเค
บ๊ายบาย
เอาละคุณต้องดูผมบ๊ายบายไหมอ่ะไปคุณอาร์ตแยกย้ายพักผ่อนไม่ไหวแล้ว จะช็อกตาย
แต่จะซอมบี้จะอะไรก็ไม่รู้โอ้ย